สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo 2.4 NT นะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดารถปี 2021 เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 535,000 บาท ได้เป็นตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยมาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 เป็นแม็กแต่งหล่อๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบตัวรถกันก่อนดีกว่านะคะ เราเริ่มกันจากไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้โตโยต้าในส่วนของขอบรอบๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเนาะตัวรถเป็นสีขาวมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้สวยเลยนะคะ เราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีดำดูสภาพเบาะค่ะ สภาพคือเดิมๆ ไม่ขาดไม่เยิน ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เครื่องเสียงเป็นวิทยุเดิมจากโรงงาน ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าได้เลขไมล์เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นออกรถฟรีดาวน์กันไปได้เลย คันนี้จะเป็นรถกระบะแคปนะคะ เวลาเปิดเราก็คือ เป็น open cab แบบนี้ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ขนของหรือว่าจะใช้โดยสารก็ตอบโจทย์เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันนะคะ สภาพเครื่องนะคะ แห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ รอย QC ต่างๆ ที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลย ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จากโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดอยู่ครบสมบูรณ์สวยมากๆ คันนี้หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเลย แล้วก็ในส่วนของเพจอยู่ครบสมบูรณ์ไม่บิดไม่เบี้ยวคันหน้าเดิมไม่บิดเบี้ยวนะคะ ซื้อรถกับเราการันตีได้เลยว่าคุณลูกค้าได้รถเดิมสวยไม่มีกับสีกอไม้นะคะ แล้วก็รถชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะ ติดต่อบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 NT Z Edition นะคะ รถปี 2021 ราคาอยู่ที่ 535,000 บาท เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 13,000 กิโลเมตร อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าทำอาชีพอะไรก็สามารถซื้อรถได้ ทักมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกับบีก่อนได้เลยนะคะ ชอบคันนี้ออกรถฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวบีลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ